สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้หมออ้อยมาทำคลิป สิบสอง ราศีลงใน YouTube นะคะ ขอให้ท่านดูได้ สอง ช่องทางนะคะ ทาง Facebook และก็ทางช่อง YouTube นะคะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมีนทุกท่าน ชาวลัคนาราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายน พบกับหมออ้อยเป็นประจำทุกเดือน วันนี้หมอวันนี้หมออ้อยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาราศีให้กับชาวลัคนาราศีมีนประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร สิ่งที่ต้องแก้ไขและข้อควรระวัง ขอให้ท่านรับฟังอย่างมีสติค่ะการงานชาวลัคนาราศีมีนนะคะ เดินทางไกลค่ะ การงานของท่านมีโอกาสได้รับความร้อนใจเกี่ยวกับเรื่องงาน และก็มีโอกาสที่จะได้ไปเกี่ยวข้องกับงานลับๆสีเทาๆงานผิดกฎหมายอะค่ะ ให้ระวังด้วยนะคะ ทั้งนี้ต้องขอเตือนนะคะ อย่าไปเกี่ยวข้องงานผิดกฎหมาย ท่านจะถูกจับกุมได้นะคะ ขอเตือนย้ำชาวลัคนาราศีมีนในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ การเงินค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนจะไม่ค่อยคล่องสักเท่าไหร่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงิน คือต้องบริหารจัดการให้ดี แต่ยังคงเข้ามาเรื่อยๆนะคะ พอที่จะมีใช้จ่าย แต่ก็ไม่ถึงกับคล่องนะคะ ความรักค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนคนโสดนะคะ พบคนที่มีฐานะเข้ามาผูกพัน เพื่อนหรือญาติแนะนำมาให้รู้จัก เป็นคู่แท้นะคะ คบกันไปเลยนะคะ บุพเพสันนิวาสจริงๆค่ะ เป็นคนคุยเก่งมีหน้าที่ มีตาในสังคมนะคะ เพราะฉะนั้นท่านเจอแล้วก็อย่าให้พลาดนะคะ สำหรับคนมีคู่ครองแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนคู่ครองจะเข้ามาช่วยเหลือท่านมากขึ้นค่ะ มีความเห็นอกเห็นใจอยู่ด้วยกันเหมือนญาติสนิทเลยนะคะ คอยช่วยเหลือท่านอยู่ตลอดนะคะ ข้อควรระวังสำหรับชาวลัคนาราศีมีนประจำเดือนนี้นะคะ ระวังการมีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่ ระวังการมีปัญหากับเพื่อนบริวารทำให้ท่านร้อนใจนะคะ ระวังเดือดร้อนเพราะว่าเพื่อนนะคะทำให้ท่านร้อนใจค่ะและมีการเสี่ยงทาย ถ้าอยากจะเสี่ยงทายเกี่ยวกับโชคลาภก็ให้เสี่ยงทายเกี่ยวกับบ้านเลขที่ที่อยู่อาศัยของท่านนะคะ อาจจะมีโชคลาภได้ค่ะสำหรับเดือนนี้หมออ้อยขอแนะนำให้ท่านทำบุญแก้เคล็ดเสริมดวงประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ให้ถวายแจกันดอกไม้คู่ค่ะ และถวายสังฆทานผ้าไตรพระพุทธรูปห้านิ้วนะคะทำบุญโลงศพค่ะสุดท้ายแม่หมออ้อยขอฝากคลิป สิบสอง ราศีในช่อง YouTube ด้วยนะคะ ช่อง YouTube ของหมออ้อยชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา วันเสาร์วันอาทิตย์ ติดตามการไลฟ์สดของหมออ้อยนะคะ ดูดวงชะตาให้ฟรีกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หมออ้อยด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพร ให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่าน ประสบโชคดีสำเร็จสมหวังทุกประการ ร่ำรวยมีความร่มเย็นเป็นสุข แคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคโควิดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ